สวัสดีครับ วันนี้จะพามาแยกรังชันโรงในธรรมชาติครับผม รังชันโรงที่ว่าจะแยกก็อยู่นี่ครับ อยู่ในโคน ของต้นตะโนดทึบๆนี่แหละครับผม มีรังของชันโรงอยู่ ตรงนี้ครับผม โอเค เดี๋ยว ขั้นตอนการแยกมาดูกันเลยดีกว่าครับว่า ทำยังไงบ้างนะครับผม มา ก่อนอื่นนี่ครับ มาดูอุปกรณ์จำเป็นในการแยกชันโรงกันก่อนดีกว่าครับ อุปกรณ์อย่างแรก สำหรับการแยกชันโรงธรรมชาติเข้ากล่องเลี้ยงก็คือ กล่องเลี้ยงครับ เราเตรียมกล่องเลี้ยงมาก่อน กล่องเลี้ยงก็ติด พลาสติกอะไรให้เรียบร้อยก่อนครับผม หนึ่งกล่องเลี้ยงครับ สองครับ มันอยู่ในธรรมชาติเพราะนั้นจำเป็นต้องมี พร้าหรือมีดสำหรับการตัดแต่งกิ่งไม้ มีดยาวสำหรับการแกะ การ ตัดตัวอ่อน รังของชันโรงครับผม ต่อไปครับ ค้อนตะปู นี้สำหรับการ เอาแม่พันธุ์ชันโรงครับผมเลยครับผม ถุงพลาสติกครับ จับแม่พันธุ์ เสื้อกันฝนเก่าๆครับ เพราะว่าถึงแม้ชันโรงจะเป็นสัตว์ที่ไม่มีเหล็กในแต่ว่า มันก็ชอบมาเกาะ มากัดดังนั้น กันไว้หน่อยครับ มีเสื้อกันฝนเก่าๆ ใส่กันไว้สักนิดนึงก็จะช่วยได้ แค่ สำหรับรังนี้อยู่ต่ำครับอยู่ สูงจากพื้นประมาณเมตรหนึ่งเพราะฉะนั้นเราสามารถจะยืนตัดจากที่พื้นได้เลยโอเค พร้อมแล้วไปลุยกัน มาครับลุยกันเลยครับด้วยการ แต่งรอบๆนี้ก่อนครับ เพื่อให้ทำงานง่ายครับ เปิดพื้นที่รอบปากรังก่อนครับ เคลียร์ออกหน่อยครับ จะได้ทำงานได้สะดวก เห็นพื้นที่ทำงานชัดขึ้นแล้วครับ เสร็จแล้วครับสำหรับการแยกรังชันโรงในธรรมชาตินะครับ นี่ครับตัวรังของมันหลังจากเราแยกเสร็จเราก็จะหาไม้หาอะไรมาปิดไว้ให้มันอยู่ต่อนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้รื้อรังขี้สาแล้วก็น้ำผึ้งของมันออกมาทั้งรังนะครับเพราะฉะนั้น ส่วนหนึ่งของรังก็จะยังมีตัวอยู่แล้วก็ผึ้งงานที่ออกไปหากินนี่ก็ยังมีอยู่ครับเพราะฉะนั้นรังนี้เป็นการแยกรังนะครับไม่ใช่ย้ายรังรังเดิมนี่ก็ชันโรงเขาก็ยังอยู่ต่อครับผม พอมีความสมบูรณ์เราก็สามารถจะมาแยกได้อีกครั้งหนึ่งครับอันนี้ เป็นการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับได้มาแล้วครับสำหรับ พันชันโรงที่จะเอาไปเลี้ยงต่อครับผม วันนี้ก็ได้ไข่กับได้ตัวไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็พอแล้วครับสำหรับการแยกรังชันโรงวันนี้ ไว้ติดตามใหม่นะครับว่าคลิปหน้าจะพาไปจับชันโรงหรือว่า มีคลิปเรียนรู้อะไรกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ